ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของ DG1688G ค่ะทุกคนวันนี้พามาเล่นมาจอง วันนี้นะคะพกทุนมาแค่1ใบเทาเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม มาดูกันเลยว่ามาจอง2ของเราเนี่ย ซึ่งเป็นเกมที่ชอบมาก ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าเล่นบ่อยมากนะคะ มาจองเลือก bet ไปเลย เลือก bet ไปอีกดิ50 บาทพอ โอเคมา จัดมาเต็มๆเลยลูก เอาแบบแรงๆหมุน auto ไปเลยค่ะ ทุน1,000นะคะ ทุกคนจะปั้นได้กี่บาทไปดูกัน แต่ว่าขอไม่เยอะนะคะ ทุกคนกำไร 400 300 400 ก็จะขอพอแล้วนะคะ เด็กๆใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะทุกคน ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ โอเค มาอีกตัวหนึ่งดิ สวย 450 สวยสวยสวย 1,200แล้วทุกคน ยังไง มาอีกไหมทุกคน ก็ยังไม่เข้าอยู่ดี ลดลงละ โอเค นิดๆหน่อยๆก็เอา สรุป ยังไง โอ้โห สุดไม่สุดว่ะ สุดไม่สุดมาดูกันคราวนี้แหละ ยัง โอเค ตอนนี้เหลือ500 บาทแล้วนะคะทุกคนคะ อีก15 บาท เกือบ500แล้วขึ้นมา700แล้วเนี่ย 52.50 เบ็ดนี้มันก็ยัง เราก็ยังอยู่ที่เบ็ดเดิมกันนะคะ วัดลง โอ้โห เต็มตีน วัดลงมาอีก90 บาทสวย วัดลงมาอีก300 บาท สวยเลย วัดสวยเลย 582 บาทกันค่ะ ตอนนี้กำไร215 บาทแล้วนะ กำไร200แล้วนะ ยังไงลดลงไปอีกไหม จังหวะนี้อีก50ต้องโดนแล้วไหมจังหวะนี้ โอ้โห เครียดเลย กูเครียดเลยปวดหัวจัด ยังไม่ให้ยังไม่ให้ ยังไม่ถึงเวลานั้นน้องนะ โอเค มา เพิ่มมา ยังไม่ได้ โอเค22มาอีกค่ะ สวยๆเลยพี่ ไม่ลง ทำไดี ต่อไปด้วย360วัตต์ลง2สวยงาม175โอเค255กำไร600แล้วนะ กำไร600นะคุณผู้ชม ในหน้าของ DG1688G ของเรานะคะกำไร678 บาทก็ ขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอยากให้เล่นเกมไหนเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ก็เห็นทุกคอมเมนต์นะทุกคนยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ